จับตามองน้องเพลงพิมลดาพี่น้องคะหลังจากที่ออกมาเป็นศิลปินอิสระนะคะ พี่น้องคะซึ่งตอนนี้บอกเลยว่า ไม่ให้แม่ๆแฟนคลับรอนานค่ะ มีเพลงใหม่ออกมาให้ลองนะคะ ซึ่งขอบอกว่าเพลงนี้มีใครได้ฟังแล้วบ้าง บอกเลยว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆค่ะสำหรับไปต่อบ่ได้ของน้องเพลงพิมลดานะคะเป็นอีหยังที่ลงโตมากๆสำหรับน้องเพลงออกมาร้องเพลงในรูปแบบนี้พี่น้องคะในเพลงแบบทำนองนี้ให้วางสั่นพี่น้องคะถือว่าน้องเพลงพิมลดามีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของอยู่แล้วคือน้องเป็นคนเสียงแหบอยู่แล้วนะคะ แล้วน้องมาร้องเพลงนี้นะคะ ถือว่าเป็นเพลงที่เสียงสูงมากๆ เป็นเพลงที่ฟังแล้วคือรู้สึกซึ้งรู้ซึ้งกินใจพี่น้องสำหรับเพลงนี้ของน้องเพลงพิมลดานะมาฟังเพลงนี้กันพี่น้องคะว่าสิม่วนส่ำใดลองฟังเบิ่งพี่น้อง
ใจหนึ่งก็ฮักแต่จมปลักอีกต่อบ่ได้ฝืนย่างต่อคงสิขาดใจบ่ไหวก็บ่ฝืนต่อให้สิฝืนฝืนไปต่อก็คงบ่ได้ต่อให้ฮักสิล้มสิตาย ใจหนึ่งก็ฮักแต่จมปลักอีกต่อ
ค่ะพี่น้องนี่คือเพลงใหม่ล่าสุดของน้องเพลงพิมลดา เป็นจังไดแหน่พี่น้องว่าม่วนบ่แต่ยายสิทธิ์เว้าแล้วว่า มันเป็นเพลงที่เข้ากับร่องเสียง เข้ากับเสียงของน้องมากๆค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ม่วนกินใจแฮงค่ะ แต่สำหรับแฟนคลับ FC นะคะก็มีออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเพลงนี้ของน้องเพลงนะคะ ที่ได้นำมาร้องพี่น้องคะจังใดก็ฝากแม่ๆแฟนคลับ FC ค่ะ คนที่สนับสนุนน้องเพลงอยู่แล้วก็สนับสนุนต่อไปนะคะ ถือว่าน้องขอโอกาสจากแม่แพรวออกมาปรับปรุงแก้ไขของเจ้าของนี่แหละพี่น้องสิ่งที่น้องเพลงสิพิสูจน์ตัวเจ้าของว่าเจ้าของสิพัฒนาเจ้าของไปอีกได้ไกลส่ำใดนะคะ กลับมาให้กำลังแรงใจกับน้องเพลงพิมรดากับเพลงใหม่ล่าสุดไปต่อบ่ได้ของน้องนะคะ มาฟังกระแสตอบรับจากคอมเมนต์พี่น้องคะก็น้องร้องเพลงเพราะนะคะ มันมีเสียงที่เป็นตัวตนของน้อง ถ้ามีคนดันน้องต่อเนื่องปล้อนผลงานใหม่ๆ ให้น้องน้องปังกว่านี้แน่นอน อย่าดราม่านะเอาสั่นเพิ่นว่าพี่น้องมันต้องอย่างนี้สิลูกคนมีไฟ เพลงไปต่อไม่ได้ลองมวนจนไปต่อได้ว่าสั่นพี่น้องปังๆนะจ๊ะเสียงเป็นเอกลักษณ์ เพลงนี้ซึ้งค่ะว่าสั่นพี่น้อง น้องเพลงร้องเพลงแนวนี้มาถูกทางแล้วค่ะ เพราะมากค่ะ เพราะมากค่ะ ฟังแล้วสบายหูดีค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง น้องเพลงเหมาะกับเพลงแนวนี้มาก ต้องมีครูที่ทำเพลงให้กับน้องเข้ากับเสียงของน้องแบบนี้ เพราะมากค่ะ รอฟัง รอฟังเพลงตอนจบ พี่น้อง เสียงดีเพราะมากจ้าลูกนะคะพี่น้อง นี่คือแฟนคลับ FC ซึ่งเขามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับน้องเพลงพิมรดานะคะ ที่ออกมามีแนวมีเพลงเป็นของเจ้าของภายในบ่โดนพี่น้องคะเพราะว่าน้องเพลงเป็นเด็กที่มีความตั้งใจ แล้วก็เป็นเด็กที่มีความเก่งความสามารถในตัวอยู่แล้วนะคะพอน้องออกมาขอโอกาสจากแม่แพ้วออกมาเพื่อที่พัฒนาปรับปรุงเจ้าของนะคะ แล้วเพลงนี้ก็สิการันตีถึงความสามารถของน้องเพลงพิมรดานะคะ เพราะว่ากระแสต่อเนื่องของน้องเพลงพิมรดาก็มีแม่แม่แฟนคลับ FC จำนวนมากค่ะที่รักและก็สนับสนุนน้องเพลงนะคะ หลังจากที่น้องออกมาจากแม่แพรวไปทำการแสดงอยู่ไสนะคะ แฟนคลับ FC นี่แห่ให้มาลัยน้ำใจของให้กับน้องเพลงพิมรดาจำนวนมากมาย ถือว่าเป็นคนที่มีแฟนคลับ FC อย่างหนาแน่นค่ะ เพลงพิมรดานะคะ เด็กน้อยยอดกตัญญูที่มีกระแสดราม่าถาโถมหลายๆอย่างพี่น้องคะสำหรับน้องเพลง แต่น้องก็พยายามแล้วก็สู้กับกระแสดราม่าผ่านไปทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำให้น้องเข้มแข็งมาเท่าทุกมื้อนี้ก็ถือว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวอยู่ในตัวสำหรับน้องเพลงพิมรดาก็ถือว่าเป็นศิลปินผู้หนึ่งที่มาเร็วมากๆนะคะ มาเร็วมากแล้วก็เป็นคือจังเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นะพี่น้องยายศรีก็เชื่อมั่นแบบนั้นว่าถ้าน้องได้ไปอยู่กับค่ายใหญ่ๆหรือมีคนป้อนเพลงใหม่ๆให้กับน้องเพลงเนี่ย เด็กคนนี้อนาคตไปไกลแน่นอน เพราะว่าน้องเป็นคนที่มีเสียงแหบแต่ก็เป็นเอกลักษณ์ คนแบบนี้แหละพี่น้องคะที่หาฟังได้ยากพี่น้องสำหรับเสียงแหบๆก็มีแม่นางสิริพรบอสบอยสิริชัยจังซี่เนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของ แล้วก็เห็นน้องเพลงนี่แหละพี่น้องที่เป็นเสียงแหบๆเป็นเอกลักษณ์ที่เฮาฟังเอกลักษณ์ของแต่ละคนนี่มันจะเป็นอหย่างที่ฟังบ่เบื่อเด้พี่น้อง น้องเพลงก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของนะคะ เชื่อมั่นว่า เพลงพิมลดาจะอยู่บนทางบันเทิงนี้ไปอีกยาวนาน เพราะว่าน้องเป็นคนที่มีความตั้งใจ แล้วก็หลักๆ แล้วน้องเป็นคนที่มีความกตัญญูกับครอบครัวพี่น้องคะ ซึ่งปัญหาของแต่ละคนมันกะมีกันทุกคนนั่นแหละพี่น้องคะ บางเรื่องกะเฮาได้ยินมามันกะบ่แม่นความจริงเสมอเด้พี่น้อง คนที่รู้ความจริงทั้งหมดก็คือครอบครัวของเพิ่นนั่นแหละ แต่การที่เฮาได้ยินมาจากข่าวโน่นนี่นั่น มันบ่เป็นจริงหมด 100% เท่าที่ครอบครัวเพิ่นรู้นะคะ พี่น้องคะ ใดๆ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับน้องเพลงพิมรดานะคะ บ่ว่าน้องสิออกมาอยู่กับสังกัดใด หรือว่าออกมาเป็นศิลปินอิสระ ก็ขอให้น้องโด่งดัง มีแฟนคลับ FC ทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ ขอให้หนูเดินบนเส้นทางนี้ไปอย่างสง่างาม เชื่อมั่นว่าไผกะซ่างนะคะ ที่มีความตั้งใจหรือว่ามีความเด็ดเดี่ยว เข้มแข็งนะคะ ต้องไปได้อย่างแน่นอน ซึ่งน้องเพลงพิมรดานะคะ เพิ่นก็อยู่กับแพรวพราวแสงทองมาก็เป็นระยะเวลานานพอสมควร เพิ่นก็คงสิได้ความแข็งแกร่งจากแม่แพรวมามั่งนะคะ เพราะว่าเคยเห็นแพรวพราวแสงทอง เพิ่นสอนว่าให้อยู่กับสิ่งแวดล้อมน่ะพี่น้อง กระแสถาโถม คอมเมนต์หลากหลาย ควรอยู่แบบใด การเอาตัวรอดอยู่แบบใด เพิ่นเคยสอนทางด้านน้องเพลงพิมรดามาแล้วนะคะ